เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ ชื่อ ชื่อก็แปลกแปลก ประมาณนั้นแหละ <chuckles> อ้าว <chuckles> เออ ยัง ยังไม่ <chuckles> ยังไม่เปิดร้านอีกเหรอ <chuckles> เออ ยังไม่ปิดร้านใช่เปล่า โอ้ย พี่วิทูลสวัสดีครับ จะไปจุพินจานะ พี่ออนก็เปิดนู่นนะเขาเปิดยันตีห้าพรุ่งนี้เช้านั่นแหละนะฮะ พี่ออนก็คนขยัน <chuckles> เปิดข้ามวันข้ามคืน เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ <chuckles> ดีจ้าน้องยุพินนะครับผมนอกจากพี่วิทูลจ้า นะครับ <coughs> <chuckles> ข้าวหวานเนี่ย พูดถึงข้าวหวานเนี่ยเม็ดเล็กเนาะ นะฮะ ระหว่างข้าวหวานกับข้าวดำน่ะ นะฮะ ที่เราใช้ ใช้ เอ่อ ใช้มือดำเอาน่ะ ใช้ดำ ใช้ดำเป็นกอ เป็นกอ เป็นกอใช่ไหม กับข้าวหวานน่ะนะฮะ ข้าวหวาน ข้าวหวาน อ่า ข้าวหวานเมล็ด เมล็ดไม่ค่อยดีอะ แต่ถ้าข้าวดำเมล็ดเขาจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีกว่านะครับ แต่ถ้าเราปลูก เอ่อ แต่ถ้าเราหว่านขายอะไรขายเงี้ยนะครับ ข้าวหว่านก็สบายดีนะฮะ ก็สบายอยู่นะฮะ ไม่ต้องไปก้มนะครับผมเนาะ แต่ว่าสมัยนี้ยังว่าแหละนะ เทคโนโลยีบ้านเราก็ไปสูงแล้วนะครับผมเนาะ นะครับ ใช้ เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องดำ ดำนา ดำ ดำนาแล้วอะไรแล้วนะครับ เออ ก็ดีเนาะ พูดถึงอะเนาะ นะครับ ก็ดีเนาะ ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ นะ เมื่อคืน เมื่อคืนไม่ได้เห็นพี่ขึ้นไลฟ์ อ๋อ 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 คุยกับพี่วิทูลใช่ปะ โอเคจ้า โอเคจ้า ดูดีระหว่าง ระหว่างนานี้กับนา กับนา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนาตรงข้าม ต่างกันแล้ว ต่างกันริบลิ่วเลยนะ ต่างกันริบลิ่วเลยอะ คิดดูดิ <chuckles> โอ้ย นะครับ <coughs> ช่วงนี้มันได้อย่างเสียอย่าง <chuckles> ได้อย่างเสียอย่าง ได้ยังไงจ๊ะพี่ พี่วิทูล ได้อย่างเสียอย่าง ได้ยังไง เสียยังไงจ๊ะ <coughs> ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พร สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่วิ เอ่อ ขอบคุณมากครับพี่พร ขอบคุณมากครับ ขอบคุณอย่างสูงจ้า กิ้งกิ้งกิ้ง <chuckles> จะมีพิสูจน์นะครับผมไปทำอะไรมาถึงได้เอ่อถึงได้แผลอะ เอาไปทำอะไรมาถึงได้แผลกิ้งกิ้งเอาไปทำท่าไหนถึงกิ้งไง น้องยุพินสวัสดีค่ะเจ้าพี่พรจ๋านะครับผมพี่อ่าพี่พรสวัสดีค่ะเจ้าพี่ยุพินจ๋า พี่วิทูลสวัสดีค่ะเจ้าพี่พรจ๋าเจ๊พรสวัสดีค่ะเจ้าพี่วิทูลจ๋าน้องออนสวัสดีค่ะนะอ้าวพี่วิทูลวันนั้น <laughs> กิ้งกิ้งกิ้งวันนะ พี่วิทูลบอกกิ้งกิ้งกิ้งนะครับผมเนาะสวัสดีทุกท่านค่ะเจ้าพี่พรออนทัวร์จ๋า ขอบคุณอย่างสูงครับพี่จ๋าขอบคุณมากครับ <coughs> ดูเห็นเมล็ดข้าวแล้วโอ้โหดูเลย ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า เพลงรักลูกทุ่งบ้านนา ขาขามีไม่เดินอุ้ย <giggles> หวานแววเสียงดังกังวาน <chuckles> <giggles> กำลัง เอ่อกำลังเหลือเอ่อกำลังเหลืองอร่ามนะ <chuckles> ดังทองสะเออใช่ครับใช่ครับกำลังเหลืองอร่ามจ้ะ ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า แหมพอได้ยินเพลงนี้ทีไรนะจริงๆนะพี่นะ